โอเค
นี่แหละตัวอย่าง
เยี่ยมน้องมันระเบิดแล้ว
มันเป็นกับดัก
ใช่ มันคือกับดักที่อันตราย พี่เอานี่ไปวางใกล้ๆ เฮ้ย มันวางได้ เห็นไหมมันวาง เอ่อ
มันวางได้ ว้าว พระเจ้า โอ้ my god
MEMOMHEE Channel เย้
อยากไปบ้านแฮร์รี่จังเลย
ตะหนึ่ง ห้องแรป
ตะเดว ตะแนวสวัสดีครับ
เฮ้ย จับได้แล้ว ฮ่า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 
แหว แหว แหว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 
โยนโยนโยน
แหว แหวแหว เย้หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วเลย
นี่แล้ว
โอ้ยมันมา
ใครอะ มันที่ว่าคือ กระจัว
กะจั๊วมันมาแล้ว
กะจั๊ว จากการกะจั๊วเลยเยี่ยมมากน้องพี่ว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะกะจั๊วเนี่ย แป๊บนึงนะ ดมยาดมก่อน เติมพลัง
ดมอะไรอ่ะของไทย
อ๋อเป็นยาดม ของสภากาชาดแหละ เชอเอม เขาแจกให้ตอนพี่ไปบริจาคเลือดอะครับ
คือมันติดใจว่างั้น
มันหอมเฮ้ยเฮ้ยแม่ชีแม่ชี แม่ชีน้องมันกำลังเล่นงานพี่อยู่
ไหน คุณผมมองไม่เห็น
ตตีหัวมันต่อหัวมัน
มือไม่ถึง
เดี๋ยวพี่ล่อมันใหม่
คุณหลบ
โอ้โอ้ เออมาสิ
คุณคุณกดคุณกดหลบก่อน
เออโอ้โห เยี่ยม ทีมเวิร์กทีมเวิร์กทีมเวิร์ก พี่ไปที่ฐานได้นะ
ได้เลย
เราทำได้เนาะ
เออ เออ เออปิดเลยก็ได้
เอาปิดเลยปิดเลย เดี๋ยว
ฟัน พี่พี่พี่ลากก็ใส่ไป
เอาน้องละ
พี่ลากก็ใส่ไป
เอาน้องล่านี่ไป
พี่พี่ลากได้ได้
ได้ได้ได้
Let's go อะไรแตก
ไม่มีไม่มีเสียงมันคิดเองน้องคิดเองเห็นไหม
ออกก่อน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 
เย่ เราทำได้น้อง
งั้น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 
อยากที่อุ่นขึ้นไปหรอกว้า
อ้าย คุณไม่หลบหรอครับ
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเติมค้อนก่อน
ได้เลย อ่ะ ขวดน้ำเป๊ปซี่ พี่เปิดตู้เย็นก่อนอยากกินอะไรเปล่า ตู้เย็นมีเนื้อลิงอยู่ด้วย พี่จะเล่นเพลงให้น้องฟัง เอว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ประตูข้างล่างนี่ใครเปิดเนี่ย
เอ่อไม่รู้ครับ
โอ้โอ้ โดนทำร้ายพี่โดนทำร้าย
อ้าวใครทำร้ายของผมอ่ะ
โอ้โห
ใครบังอาจมาทำร้ายพี่ของผมฮะ
มันเกินไปแล้วน้อง
พังพังประตูพังประตู
ฟังไง
ดึงออกมาแล้วก็ขว้างแรง
เอาไง
แป๊บนะ นี่เสียงเด็ก อย่าวิ่งอย่าวิ่งแม่ชี ปืนตกไปแล้ว ไม่
อ้าวแล้วแม่ชีไปไหนเนี่ยน้อง ไอ้แม่
มันอยู่ข้างบนหัวพี่มันอยู่ข้างบนหัวพี่เลย อย่ามันเสียง
เออ